เชิญชมคอนเสิร์ตเพลินจิตกับนักร้องชื่อดัง เจนนิเฟอร์คิม ก้องสารัตน์เบนชลาทิศ ณัฐ ศักดาทร โตศักดิ์สิทธิ์ 16 มีนาคม 2556 Impact Arena เมืองทองธานี จำหน่ายบัตรแล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ สนับสนุนโดยวุฒิศักดิ์คอสเมติกและ
สนับสนุนโดยเห็ดหลินจือแดงมิเกอิ กาแฟพลอยใส ภาพยนตร์ Together วันที่รัก สนับสนุนโดยมิสทีน
ครับผม
เจนนิเฟอร์คิมในความรู้สึกของนัดฟังเจนนิเฟอร์คิมจะหมายถึงอะไรครับ
เจนนิเฟอร์คิมโอ้เจนนิเฟอร์คิมนี่เรียกว่าสำหรับผมนะครับเป็นนางพญา
ครับ
<laughs> นางพญาจริงๆ คือเขาเหมือนเป็นตัวแม่ที่แบบควบคุมทุกอย่างได้อะทุกอย่างทั้งคนดูทั้ง
ครับผม ครับผม
stage ทั้งพอเขาขึ้นบนเวทีแล้วคือเขาเป็นตัวแบบตัวควบคุมทุกอย่างเนี่ยครับสั่งการทุกอย่างอะไรเงี้ยอืม
ได้ครับ ใช่ครับเพราะเราเห็นหลายๆคอนเสิร์ตที่ผ่านมา คุณคิมเพียงแค่ยกนิ้วขึ้นหนึ่งนิ้วนักดนตรีก็เริ่มเล่นแล้วเวลาคุณคิมโบกมือนิดนึงก็ fade ลงเพื่อให้แกพูดกับแขกต่อแล้วแกก็เล่นต่อได้
ใช่ครับ
หยาดฝนข้ามฟ้าชีวิต ฉันปรารถนาเธอผู้เดียว รักเอ่ยเหมือนดังคมเขียวเกี่ยวแม่ข้าวที่เขียวยังคานา ฝนเอ่ยจงเป็นพยานข้าขอวานจงเมตตา จงช่วยทำให้ใจข้าได้ร้างลาลืมรักลง หยาดฝนข้ามฟ้าชีวิตฉันปรารถนาเธอผู้เดียว รักเอ่ยเหมือนดังคมเขียว เกี่ยวแม่ข้าวที่เขียวยังคานา ฝนเอ่ยจงเป็นพยานข้าขอวานจงเมตตา จงช่วยทำให้ใจข้า ได้ร้างลาลืมรักลง จงช่วยทำให้ใจข้า ได้ร้างลา ลืมรักลง
ใช่ครับ
แล้วถ้าพูดถึงพี่ก้องสหรัฐ
พี่ก้องพี่ก้องผมเอาเป็นโจรขโมยหัวใจแล้วกัน
โจรขโมยหัวใจ
เพราะว่าผมไปขึ้นคอนเสิร์ตเขาที่ไรเนี่ยแฟนคลับผมหนีหมดเลยอะ <laughs> ไปกรี๊ดให้เขาหมด <laughs> คือเขาเป็นคนที่เวลาผ่านไปเท่าไหร่เขาก็ มีเสน่ห์ในแบบเขาครับคือเขาไม่ต้องทำอะไรเยอะคือเขาแค่แบบดีดกีตาร์ร้องเพลงแบบ
แล้วก็ยิ้ม
เออยิ้มคือแค่นี้ทุกคนก็หลงเขาหมดแล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ได้พบสบตาเมื่อเจอหน้าเธอ ครุ่นคิดวุ่นวายไม่คลายสับสน จะขอติดตามด้วยความอดทน ยิ่งอื่นไม่สนขอเดินตามเธอ น่ารักน่าถนอมคิดตรอมใส่ใจ ส่งยิ้มให้ไปแนะทำไม่สน หากแม้นเปลี่ยนใจขอเดินด้วยคน ที่เดินตากฝนยอมทนตามเธอ อยากบอกให้รู้ว่าฉันชอบเธอ หัวใจมันเพ้อรักเธอเต็มสวง หากได้เธอนั้นมาเป็นคู่ควง แสนสุดจะห่วงรักเดียวตลอดไป ก็รักในวัยรุ่นคือรักครั้งแรกแอบแฝงด้วยความร้อนแรง แม้ตัวเธอจะเดินหนีแสนไกลห่างแต่ว่าฉันไม่หยุดรักเธอ
งั้นก็ขโมยหัวใจกันไปทั้งคอนเสิร์ต
ครับ
นะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือพี่ก้องก็เป็นได้หลายๆอย่างเป็นนักแสดงก็ยังคงเป็นพระเอก
ครับ ใช
ไม่เค่ยเปลี่ยนจากบทอื่นนะฮะก็เราก็พวกเราก็ตกใจมากว่าทำไมยังอยู่แบบเดิมสภาพเดิมตลอด
อืม ครับ เขาสตาร์ฟไปแล้วครับเขาสตาร์ฟหน้าเขาไว้แบบนั้น
การร้องเพลงก็แบบโอ้โหร้องได้เนียนมากนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่จะต้องขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกัน
ครับ ใช่ครับ
มาถึงอีกคนหนึ่งครับคนนี้น่ากลัวมากเบนชลาทิศ
เบน โอ้โหนี่มาแบบเสียงมาก่อนเลยครับ
ตอนเบนร้องนี่นะผมก็อุดหูแล้ว
เป็น <laughs> เป็นเบนนี่เรียกอะไรเรียกเป็นแบบว่าเป็นระเบิดพลังแล้วกันคือเขามีพลังซ่อนอยู่เยอะมากในตัวอะไรเงี้ยครับแม้แต่หลังเวทีเขาก็จะเป็นคนที่แบบว่าโอ้คือกระปี้กระเป๋าอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยคอยบิวทุกคนอะไรเงี้ยครับพอขึ้นไปบนเวทีก็คือแบบไม่ต้องพูดถึงอะคือทุกคนรู้ว่าพลังเสียงเขาแบบแน่นอนขนาดไหน
อืม ครับ ครับ
อยากมีความรักเป็นที่พึ่ง เฝ้าคิดถึงคนชอบพอ ค่อยๆสานค่อยๆต่อ ก็เป็นรักหนักแน่นจริง ลมหายใจ ความคิดถึง หากความรักเป็นเหมือนลม คงพรางผมอยู่ข้างเธอ เฝ้ารอคอยเสียจนเกิด คิดถึงเธออย่างจริงจัง แต่พอไม่นานรักก็ผ่านระบัด เหมือนลมพัดเลยผ่านไป หากเธอยัง จำเพลงนี้ได้ นี่คือลมหายใจของความคิดถึง ลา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 ลา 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 แต่พอไม่นานรักก็ผ่านระบัด เหมือนลมพัดเลยผ่านไป
นะครับแล้วที่สำคัญที่สุดนะครับ
อืม
หากเธอยัง
เบนชลาทิศนี่ เขาจะมีอีกโหมดหนึ่งคือโหมดเล่นคำโหมดขยี้เขาเรียกอะไรตามภาษาเขาเรียกว่าเปลี่ยนโน้ตเปลี่ยนอะไรกระทันหัน
ครับ อ่า ใช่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 
ใครตามไม่ทันตายตายดับอนาถกลางเวที
<laughs> เขาจะมีสไตล์ที่เป็นของเขามากๆครับ
นะฮะชัดเจนนะฮะลองมาพูดถึงแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งที่เปิดเผยไปแล้วโตศักดิ์สิทธิ์
น้องโตครับผม
จะได้คู่กันล่ะครับคราวนี้
ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีแฟนๆผมหลายคนก็อยากจะให้ผมแบบว่าเอ้ยได้ขึ้นเวทีกับน้องโตบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะครับ ครับผม
เพราะว่า character เขาก็จะเป็น ยังไงดีอะสุขุมนุ่มลึกอะไรเงี้ยมีความโรแมนติกอยู่ข้างใน
นุ่มลึกเอา เขามีสายเลือดด้วยนะฮะ
อ่า
คุณพ่อเป็นนักดนตรีเป็นนักร้อง
<laughs> ใช่ครับใช่ครับแล้วก็คือเพลงเขาก็จะเป็นเพลงสไตล์แบบโรแมนติกโรแมนติกอะไรเงี้ยเราว่า
ครับผม
นัดนึกถึงโตแล้วนึกถึงแบบเป็นศิลปินคนหนึ่งที่พอเราฟังแล้วเรายิ้มอะ
อืม
ยิ้มยิ้มมีความสุขตามจริงๆ
ตบมือนะครับ วัยรุ่นตบมือหน่อยครับใครไม่ตบมือขอให้เป็นป้า รักมิใจดวงดาวเมื่อพราวแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักมิใช่ภูผาสุดจับจอง ใหญ่ใครมองหารักกันทำไม รักบางคราพาใจข้าเศร้ามอง บางครั้งจองให้ใจฉันสุขสันต์ เมื่อมีรักไม่จริงใจต่อกัน ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไปคอรัสพร้อม รักคือดวงจันทร์ รักคือตะวัน รักคือไฟอันร้อนแรงไร้จุดหมาย แต่รักฉัน คือฝันไป คำลงดวงใจ ฉันได้แต่ฝัน รักมิใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักมิใช่ภูผาสุดจับจอง ใหญ่ใคร
คือโตอาจจะมีทุกอย่างที่เขาเรียกว่าองค์ประกอบเป็นนักดนตรีครบถ้วน
ใช่ครับ
เล่นเปียโนก็เก่งนะครับทำเพลงก็เป็นแล้วก็ร้องเพลงก็เรียกว่ามือวางอันดับต้นๆของเมืองไทย
ใช่ครับ
นะครับนั่นคือเรื่องราวที่นัทตีความของทุกๆคนที่จะร่วมคอนเสิร์ตเพลินจิตกัน
ครับผม
นะฮะแต่รู้ไหมครับว่าแต่ละคนเขาพูดถึงนัทว่าอย่างไร
โอ้ยนี่ไม่รู้ครับ
ถ้าไม่รู้นะครับเรามีไม้ชมครับ
โอ้โห
โอ้ป้าป้าโอ้มามาช่วยบอกทางฉันที มีทางไหนให้เรารักกันฉันจะรักฉันป้าป้ารักมามาทุกวัน ดวงใจฉันคิดถึงเธออยู่เธอโปรดจงรู้ดวงใจว่า ยังปรารถนา จะกลับมาเพื่อพบเธอสุดที่รัก
สนับสนุนโดย AJ DVD Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ คอนเสิร์ตเพลินจิต โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่งกมล boeingholidaytour.com
นะฮะแต่รู้ไหมครับว่าแต่ละคนเขาพูดถึงนัทว่าอย่างไร
โอ้ยนี่ไม่รู้ครับ
ถ้าไม่รู้นะครับเรามีมาให้ชมครับ
โอ้โห
ได้ร่วมงานกับคุณณัฐ ศักดาทรรู้สึกว่าทุกครั้งที่ได้เจอกันรู้สึกว่า ณัฐเขามีความเป็นมืออาชีพนะครับแล้วก็เห็นพัฒนาการของเขาตลอดไม่ว่าจะด้านการร้องหรือว่าด้านการ entertain ว่าหลังๆว่าเห็น เวลาไปดูเขา perform การแสดงการเต้นอะไรแบบนี้ก็จะรู้สึกว่าน้องเขารักทางด้านนี้แล้วก็อยากจะมอบความสุขให้กับคนดูจริงๆก็รู้สึกชื่นชมแล้วก็ยินดีที่ได้ร่วมงานกับณัฐทุกครั้ง
ความที่นักร้องเนี่ยนะคะเก๋าหรือไม่เก๋าแก่ไม่แก่หรือยุคไหนก็แล้วแต่ที่เด็กๆมักจะกลัวกันบางทีเขาก็ไม่ได้มีอายุเท่าเราเขาจะไม่รู้เลยว่าสิ่งหนึ่งที่พวกเราเป็นก็คือพวกเราก็ได้รู้สึกเป็นเกียรติเหมือนกันที่ได้ร่วมงานกับเด็กรุ่นใหม่เพราะอะไร บางทีเราเก๋ามากๆเราอยู่ไว้นานๆเราขาดความสดใสความสดชื่นขาด เราขาด passion เหมือนกันนะการได้ร่วมงานกับเด็กรุ่นใหม่มันทำให้เราเกิด passion เกิดความตื่นตัวที่จะทำอะไรใหม่ๆขึ้นมาน้องนัทก็เป็นอะไรที่ใหม่และพี่ก็อยากร่วมงานด้วย มันจะทำให้เราเกิดคิดอะไรใหม่ๆได้เรื่อยๆเหมือนคนที่ไม่เสพอะไรใหม่ๆเลยนะคะอยู่แต่ที่เก่าๆมันก็จะซ้ำๆตัวเราเองก็จะรู้สึกว่าโหยฉันไม่ได้แค่เก่านะฉันเก่ามากแก่มาก พี่รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ทำงานกันนัท
นั่นก็คือเรื่องราวนะครับที่พี่ๆในแต่ละคนนะครับที่พูดถึงเรานะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเป็นคอนเสิร์ตสบายๆเตรียมตัวอย่างไรบ้างครับตอนนี้ครับ
ครับ โอ้ก็ต้องฟังเยอะๆครับฟังนี่จะเป็นเทคนิคหนึ่งของนักร้องเลยครับเพราะฟังเยอะๆมันจะค่อยๆซึมซับเราเข้าไปเพราะยิ่งเราอย่างเนี้ยคอนเสิร์ตนี้ก็จะเป็นเพลงยุค
ครับ
80ซะส่วนใหญ่ใช่ไหมครับก็ต้องหาเพลงแบบนี้ฟังเยอะๆอะไรเงี้ยครับ
ครับ นะฮะจะถามนัดว่าเกิดทัน
อืม
80 ไหมก็คงไม่ทันนะเพราะบวกลบก็รู้ว่าไม่ถึงแล้วถามว่า
ก็เคยได้ยินบางเพลงอะไรเงี้ยครับ
ใช้วิธีไหนในการที่เราคือการร้องเพลงเนี่ยแน่นอนครับการจำเนื้อจำเมโลดี้จำโน้ตอะไรนั่นคือส่วนองค์ประกอบที่ชัดเจนแต่การที่จะไปจำอารมณ์ย้อนอดีตหรือวิธีการที่จะทำความเข้าใจตีโจทย์เพลงของมันจะใช้วิธีแบบไหนครับ
ครับ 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 จริงๆแล้ว อาจจะต้องคือก็ไม่ถึงกับว่าไปก๊อปแบบ
ครับ
ต้นฉบับเข้ามานะครับเพราะว่าเราก็ต้องลองให้มันเป็นสไตล์ของเราด้วยเนี่ยครับแต่ว่า
ครับ ครับ
ใช้วิธีแบบไหนเนี่ยอย่างที่บอกก็คงเป็นการแบบ ฟังเยอะๆครับเพราะว่าพอเราฟังเยอะๆเราจะเห็นแล้วว่าอ่ะเพลงแนวเนี้ยเขาจะมีคำประมาณเนี้ย
ครับ ครับ
คำที่ใช้เขาก็จะไม่เหมือนยุคปัจจุบันนะถูกไหมครับเราก็ต้อง
ครับ
ไปทำความคุ้นเคยลองร้องบ่อยๆให้มันเข้าปากเราอ่ะเพราะว่ามันไม่ใช่คำที่เราใช้ทุกวันนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยบางคำที่อยู่ในเพลง
ฮะ นะครับ
ครับผม
เราทราบว่านะฮะคอนเสิร์ตครั้งนี้นะฮะอาจจะต้องมีอะไรที่ทำให้นัทเองต้องมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่อาจจะไม่ค่อยถนัดเช่นมีการตรงเต้นอะไรบ้างแดนเดินบ้าง
ครับ ว่าอาจจะมีเต้นนิดนึง entertain คนดูเพราะว่าในสี่คนนี้หน้าที่เต้นก็คงต้องตกมาที่ผม
แล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวทางทีมงานเขาบอกเขาจะเตรียมแดนเซอร์เอาไว้ให้เฉพาะนัดเลยนัดออกมาเมื่อไหร่แดนเซอร์มาด้วย
ครับ ครับผม
จะได้กำกับท่ากำกับทางกันได้
ก็ดีนะครับน่าจะเป็นอะไรที่เป็นสีสันหนึ่งครับผม
นะครับ ครับผม
รักไม่รักเขาไม่รักเลยก็ทำเฉยเมยพอทำเฉยสิใจเหมือนไฟเพิ่งมารู้เพิ่งมารู้เราน่ะเองสนใจมารู้รักเกือบตาย หมดปัญญาเพราะรอรี โง่เพียงนี้แสนจะอายงี่เง่าเหลือจะเอ่ยสมากมายจนเธอชินชาจากฉัน โอปะปาโอมามาช่วยบอกทางฉันที มีทางไหนให้เรารักกันฉันจะรักฉันปะปารักมามาทุกวัน รักทุกวันตลอดไป เสียงหน่อยครับเสียง โอ้ โอ้ น่ารักมาก รักไม่รักเขาไม่รักเลยก็ทำเฉยเมยพอทำเฉยสิใจเหมือนไฟเพิ่งมารู้เพิ่งมารู้เราน่ะเองสนใจมารู้รักเกือบตาย หมดปัญญาเพราะรอรีร้องได้ไหมโง่เพียงนี้แสนจะอายงี่เง่าเหลือจะเอ่ยสมากมายจนเธอชินชาจากฉัน โอปะปาโอมามาช่วยบอกทางฉันที มีทางไหนให้เรารักกันฉันจะรักฉันปะปารักมามาทุกวัน รักทุกวันตลอดไป
นะฮะรู้สึกยังไงบ้างครับกับคอนเสิร์ตเพลินจิตในครั้งนี้แล้ว
โอ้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 ปะปาโอ้มามาช่วยบอกทางฉันที
พี่ๆในแต่ละคนเนี่ยเขาลงมติกันเป็นเอกฉันท์
มี
ครับ
ว่าต้องเลือกนัดมาร่วมคอนเสิร์ตครับ
ครับ ก่อนอื่นก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตนี้นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่มีส่วนที่แบบว่าเลือกผมมานะครับแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
เชื่อว่าสำหรับคนดูนะครับแล้วก็สำหรับคนที่อยู่บนเวทีด้วยจะเป็นอีกคอนเสิร์ตที่เขาเรียกว่าตามชื่อครับเพลินเพลินจิตแน่ๆเพราะว่ามันอย่างสำหรับตัวศิลปินอย่างเราเนี่ยครับ
ครับ ครับ
การที่ได้มาร้องเพลงที่ปกติเราไม่ค่อยได้ร้องอะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นความท้าทายเป็นความสนุกเป็นความสุขอย่างหนึ่งแน่นอนและสำหรับคนดูเองผมว่าหลายๆคนก็จะได้มานั่งระลึกความทรงจำดี
ครับ ครับผม
<laughs> หลายๆอย่างเนี่ย
เพราะว่าบางทีคนเราในช่วงหนึ่งที่ผ่านมาเพลงหนึ่งที่เราฟังอาจจะมีรู้สึกว่ามีทุกข์บ้าง
ใช่
มีรู้สึกว่าหดหู่บ้างแต่เมื่อเวลามันผ่านมานานๆมาฟังอีกครั้งกลายเป็นเพลงที่มีความสุขทั้งหมด
ครับ มันเป็นความทรงจำที่สวยงามสำหรับทุกๆคนเนี่ยครับ
นะครับคอนเสิร์ตครั้ง
แม้แต่คนรุ่นใหม่ด้วยแหละรุ่นใหม่ก็มาฟังก็จะได้รู้ว่าเมืองไทยเรามีเพลงอะไรดีๆในยุคที่ผ่านๆมาครับ
นะฮะ ใช่เพราะว่าเพลงในยุคที่ผ่านๆมาเนี่ยส่วนมากเป็นเพลงที่เขาเรียกว่าแต่งกันตรงไปตรงมา
ใช่ครับ
คำพูดชัดเจนแล้วเราก็จะเก็บไว้เป็นเพลงอมตะได้นะครับก่อนจากกันนะฮะมีอะไรจะฝากแฟนคลับนะฮะเยอะแยะมากมาย
ครับ
<laughs> ไม่ว่าจะไปดูคอนเสิร์ตเพลินจิตหรือจะรอดูผลงานใหม่กับทาง GMM Grammy นะครับเชิญครับ
ครับก็ขอฝากไว้นะครับกับ คอนเสิร์ตนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับไปเพลินจิตเพลินใจด้วยกันนะครับมีความสุขไปด้วยกันในวันนั้นตลอดไม่รู้กี่ชั่วโมงแล้วน่า
ครับ3 ชั่วโมงขึ้นไป
จะ 3 ชั่วโมงนะครับเต็มอิ่มกันแน่นอนนะครับแล้วก็ยังไงก็ตามฝากผลงานของผมที่กำลังจะออกมาด้วยในภายภาคหน้านะครับฝากไว้ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ผมว่านะครับแฟนๆทุกๆท่านนะครับคงน้อมรับณัฐ ศักดาทรเหมือนเดิมนะครับและที่มากไปกว่าเดิมก็คือคุณภาพและวัยวุฒิที่มากขึ้นทำให้เขานั้นแข็งแรงมากขึ้นขอบคุณณัฐมากครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากๆครับ
และนี่แหละครับคือเรื่องราวของแขกรับเชิญในวันนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับและที่สำคัญที่สุดคอนเสิร์ตเพลินจิตก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับและเวลา Miracle of Life มหัศจรรย์สร้างได้ขอแค่คุณเชื่อวันนี้หมดเวลาแล้วครับกลับมาพบกันใหม่วันเสาร์หน้าวันนี้สวัสดีครับ
มีดวงใจหนึ่งดวงจะมอบให้เธอไว้ครอง เมื่อยามสองเรา ต้องจากไกล พาดวงใจเลื่อนลอย ฝากบทเพลงบรรเลงให้ไว้ เธอโปรดเก็บใจ เอาไว้เพื่อรอ ช่วยร้องหน่อยครับ ดวงใจฉันคิดถึงเธออยู่เธอโปรดจงรู้ดวงใจว่ายังปรารถนา จะกลับมาเพื่อพบเธอสุดที่รักเธอโปรด อย่าให้ จงสร้างรักเราให้มีพลัง รอการกลับมา ครับขอบคุณมากครับ
สุดยอดนะคะ
ตายแล้ว ดิฉันน้ำตาจะไหลอ่ะ
ผมประทับใจข้างหน้ามาก
จริงมาก
นี่เขาร้องกันได้หมดเลยนะครับเนี่ย
ใช่ คุณพี่น้ำตาจะไหลอ่ะ
จ๋าว่า ค่ะ เป็นได้ฟังครั้งแรก
ตอน นั้นฟังวิทยุใช่ป่ะแล้วได้ยินเสียงเนี้ยดิฉันนึกในใจว่าถ้าดิฉันโตขึ้นดิฉันจะต้องมีผัวเป็นคนนี้ แต่พอเขาออกทีวีดิฉันว่า
โห
คิดใหม่คิดได้นะ